สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูนิวกันอีกนะคะ เมื่อตอนที่แล้วนักเรียนก็ได้หาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่ สอง แม่ สาม แม่ สี่ และแม่ ห้า วันนี้ค่ะเราจะมาหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับ หก และหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับ เจ็ด ค่ะ นักเรียนคะก่อนอื่นเรามาทบทวนการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า โดยใช้ตารางการคูณกันก่อนค่ะ ซึ่งครูนะคะจะให้นักเรียนเติมผลคูณลงในตารางตัวอย่างค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่การเติมผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับสองลงในตารางนี้ก่อนนะคะ ซึ่งจะได้ดังนี้ค่ะ สองคูณหนึ่งเท่ากับ สอง เราก็เติมตัวเลขสองลงไปในช่องนี้ค่ะ สองคูณสองเท่ากับสี่ค่ะ เราก็เติมตัวเลขลงไปในช่องนี้ค่ะ พอจะทำกันได้ไหมคะ เอาละค่ะ คราวนี้นักเรียนลองเติมคำตอบด้วยตนเองเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาดูเฉลยคำตอบกันค่ะ สองคูณหนึ่งเท่ากับ สอง สองคูณสองเท่ากับ สี่ สองคูณสามเท่ากับ หก สองคูณสี่เท่ากับ แปด สองคูณห้าเท่ากับ สิบ สองคูณหกเท่ากับ สิบสอง สองคูณเจ็ดเท่ากับ สิบสี่ สองคูณแปดเท่ากับ สิบหก และสองคูณเก้าเท่ากับ สิบแปด นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับสอง ผลคูณจะเพิ่มขึ้นทีละสองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นตารางการคูณแม่สามค่ะ นักเรียนลองเติมคำตอบดูสิคะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันค่ะ สามคูณหนึ่งเท่ากับ สาม สามคูณสองเท่ากับ หก สามคูณสามเท่ากับ เก้า สามคูณสี่เท่ากับ สิบสอง สามคูณห้าเท่ากับ สิบห้า สามคูณหกเท่ากับ สิบแปด สามคูณเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเท่ากับ ยี่สิบสี่ และสามคูณเก้าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับสามเป็นอย่างไรบ้างคะ ผลคูณจะเพิ่มขึ้นทีละสามค่ะ ต่อไปเป็นตารางการคูณแม่สี่ค่ะ นักเรียนลองเติมคำตอบดูสิคะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันค่ะ เริ่มกันที่ช่องแรก สี่คูณหนึ่งเท่ากับ เท่าไหร่คะ สี่ สี่คูณสองเท่ากับ แปด สี่คูณสามเท่ากับ สิบสอง สี่คูณสี่เท่ากับ สิบหก สี่คูณห้าเท่ากับ ยี่สิบ สี่คูณหกเท่ากับ ยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดเท่ากับ ยี่สิบแปด สี่คูณแปดเท่ากับ สามสิบสอง และสี่คูณเก้าเท่ากับ สามสิบหก ค่ะ ผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับสี่เป็นอย่างไรคะ ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละสี่เช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นตารางการคูณแม่ห้าค่ะ นักเรียนลองเติมคำตอบดูสิคะหมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันค่ะ เริ่มกันที่ช่องแรก ห้าคูณหนึ่งเท่ากับ ห้า ห้าคูณสองเท่ากับ สิบ ห้าคูณสามเท่ากับ สิบห้า ห้าคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบ ห้าคูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้า ห้าคูณหกเท่ากับ สามสิบ ห้าคูณเจ็ดเท่ากับ สามสิบห้า ห้าคูณแปดเท่ากับ สี่สิบ และห้าคูณเก้าเท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับห้าเป็นอย่างไรคะ ผลคูณเพิ่มขึ้นทีละห้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะจำกันได้ไหมคะนักเรียน เยี่ยมมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะครูไม่ได้มาตัวเปล่าเช่นเคยนะคะ ครูมีขนมมาฝากนักเรียนอีกด้วยเช่นกันค่ะ แต่ครูไม่ได้เป็นคนนำมาฝากนะคะ คนที่นำมาฝากคือเพื่อนขุนค่ะ ขุนค่ะ เอาละค่ะ แล้วถ้าขุนมีลูกอมอยู่หกจานจานละหนึ่งอัน ขุนมีลูกอมทั้งหมดกี่อันคะ หาคำตอบได้อย่างไรคะ นี่เลยค่ะ จากที่ครูนะคะจัดลูกอมแบบขุนนะคะ ก็คือมีลูกอมอยู่หกจาน จานละหนึ่งอัน หรือหกกลุ่มของหนึ่ง ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าหกคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบได้อย่างไรคะ หกคูณหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งบวกกันหกจำนวนเท่ากับหกค่ะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การคูณที่เขียนได้จึงคือหกคูณหนึ่งเท่ากับหกค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าคราวนี้ขุนเกิดมีลูกอมอยู่หกจาน จานละสองอันล่ะคะนักเรียน ขุนมีลูกอมทั้งหมดกี่อันคะ เก่งมากเลยค่ะ สิบสอง อันค่ะ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอย่างไรนะคะ หกคูณสองเท่ากับสิบสอง เอ๊ะจริงไหมนะหกคูณสองเท่ากับสิบสอง มีลูกอมอยู่หกจาน จานละสองอัน นั่นก็คือหกกลุ่มของ สอง เอ๊ะหกกลุ่มของสอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอะไรนะคะ หกคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ค่ะคำตอบได้ก็คือหกคูณสองเท่ากับสองบวกกันหกจำนวนค่ะเท่ากับสิบสองดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การคูณที่เขียนได้จึงคือหกคูณสองเท่ากับสิบสองค่ะแล้วถ้าเกิดมีลูกอมอยู่หกจานจานละสามอันล่ะคะขุนมีลูกอมทั้งหมดกี่อันคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะหกคูณสามเท่ากับสิบแปดค่ะต่อไปค่ะถ้ามีลูกอมหกจานจานละสี่อันล่ะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอย่างไรคะ หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่จริงไหมคะมีลูกอมอยู่หกจานจานละสี่อันก็คือหกกลุ่มของสี่หรือหกคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่หาคำตอบได้อย่างไรนะคะสี่บวกกันหกจำนวนเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การคูณที่ได้จึงคือหกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าการจัดสิ่งต่างๆเป็นหกกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันเป็นการนำหกไปคูณกับจำนวนของสิ่งต่างๆอาจเขียนได้เป็นหกคูณหนึ่งเท่ากับหก หกคูณสองเท่ากับสิบสอง หกคูณสามเท่ากับสิบแปด หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ซึ่งเราเรียกว่าสูตรคูณแม่หกนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสูตรคูณแม่หกมีผลคูณเพิ่มขึ้นทีละหกดังนั้น หกคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะสามสิบเอ๊ะแล้วนักเรียนมีวิธีการหาผลคูณของหกคูณห้าเท่ากับสามสิบได้ แบบอื่นอีกหรือไม่คะ เอาละค่ะเรามาดูกันค่ะแบบที่หนึ่งค่ะมีคนตอบครูมาค่ะเราอาจจะมองค่ะว่าหกคูณห้าเท่ากับสามสิบโดยมองว่าเป็นหกกลุ่มของห้านะคะเป็นสามกลุ่มของห้า กับสามกลุ่มของห้าแบบนี้ค่ะซึ่งสามกลุ่มของห้าเท่ากับสามคูณห้าเท่ากับสิบห้าค่ะจะเห็นว่าหกคูณห้าคิดจากสามคูณห้า รวมกับสามคูณห้าค่ะนั่นก็คือหกคูณห้าคิดจากสองเท่าของสามคูณห้าหรือสองเท่าของสิบห้าซึ่งเท่ากับสามสิบ ดังนั้น หกคูณห้า จึงเท่ากับ สามสิบ ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าการหาผลคูณของ หก กับจำนวนหนึ่งหลักใดๆ อาจคิดจาก สอง เท่าของผลคูณของ สาม กับจำนวนหนึ่งหลักนั้น หรือเราอาจจะมองเป็นแบบที่สองก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ มาดูแบบที่สองเราจะมองยังไงดีคะ นี่เลยค่ะ หก กลุ่มของ ห้า เราแบ่งเป็น ห้า กลุ่มของ ห้า ค่ะ กับ หนึ่ง กลุ่มของ ห้า ค่ะ ดังนี้ก็คือ ห้า กลุ่มของ ห้า หรือ ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า กับ หนึ่ง กลุ่มของ ห้า หรือ หนึ่งคูณห้า เท่ากับ ห้า ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า หกคูณห้า คิดจากนี่เลยค่ะ กองแรก ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า รวมกับ หนึ่งคูณห้า เท่ากับ ห้า นั่นก็คือ หกคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก ห้า ดังนั้น หกคูณห้า จึงเท่ากับ สามสิบ ค่ะ ถ้าเป็นแบบที่สองนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการหาผลคูณของ หก กับจำนวนหนึ่งหลักใดๆ อาจคิดจากผลคูณของ ห้า กับจำนวนหนึ่งหลักนั้นรวมกับจำนวนหนึ่งหลักนั้นค่ะ เอาละค่ะ เอ แล้วอย่างนี้ หกคูณหก จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนมีวิธีคิดแบบไหนบ้างนะคะ จำได้ไหมเอ่ย เอาละค่ะ เรามาดูคำตอบพร้อมกันค่ะ แนวคิดที่หนึ่งค่ะ หก กลุ่มของ หก หรือ หก บวกกัน หก จำนวนก็จะเท่ากับ สามสิบหก ดังนั้น หกคูณหก จึงเท่ากับ สามสิบหก ค่ะ ใครหาแนวคิดที่สองคะ เราต้องมองภาพ หก กลุ่มของ หก เป็น สาม กลุ่มของ หก หนึ่ง กลุ่ม กับ สาม กลุ่มของ หก อีก หนึ่ง กลุ่มค่ะ ดังนั้น สาม กลุ่มของ หก ก็คือ สาม คูณหก เท่ากับ สิบแปด รวมกับ สาม คูณหก เท่ากับ สิบแปด นั่นคือคิดจาก สอง เท่าของ สาม คูณหก หรือ สอง เท่าของ สิบแปด ซึ่งเท่ากับ สามสิบหก ค่ะ หรืออีกแนวคิดหนึ่งจำได้ไหมคะ แนวคิดที่สามค่ะ อาจมองภาพ หก กลุ่มของ หก เป็น ห้า กลุ่มของ หก กับ หนึ่ง กลุ่มของ หก จะได้ว่า หก คูณหก คิดจาก ห้า คูณหก เท่ากับ สามสิบ รวมกับ หนึ่ง คูณหก เท่ากับ หก นั่นก็คือ หก คูณหก เท่ากับ สามสิบ บวก หก ดังนั้น หก คูณหก เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้า หก คูณเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบสอง ค่ะ แล้วถ้าหกคูณแปดล่ะคะ สี่สิบแปด ค่ะ และหกคูณเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ ค่ะ นักเรียนจบคลิปวันนี้แล้วอย่าลืมนะคะ ลองไปหาคำตอบดูซิว่าหกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสอง หกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปด และหกคูณเก้าเท่ากับห้าสิบสี่ นักเรียนมีวิธีหาคำตอบได้หลากหลายรูปแบบเลย นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ และนี่ก็คือสูตรคูณแม่หกค่ะนักเรียนคะ คราวนี้ค่ะ เพื่อนเพื่อนของนักเรียนอีกหนึ่งคนค่ะ มีขนมมาฝากนักเรียนอีกแล้วค่ะ ออมสินค่ะ มีข้าวแต่นอยู่เจ็ดจานค่ะ จานละห้าชิ้น ออมสินมีข้าวแต่นทั้งหมดกี่ชิ้นคะ หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน ออมสินมีข้าวแต่นอยู่เจ็ดจาน จานละห้าชิ้นก็คือเจ็ดกลุ่มของห้า หรือ หาคำตอบได้อย่างไรนะคะห้าบวกกันเจ็ดจำนวนเท่ากับสามสิบห้าค่ะ ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าเจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้าค่ะ เอ๊ะนักเรียนมีวิธีคิดแบบอื่นอีกไหมคะ เก่งมากเลย ใครมองออก แนวคิดที่หนึ่งค่ะ เนื่องจากเจ็ดคูณห้าเท่ากับห้าคูณเจ็ดและห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าค่ะ ดังนั้นเจ็ดคูณห้าจึงเท่ากับสามสิบห้าค่ะ อันนี้ก็คือวิธีแรกนะคะ หรืออีกแนวคิดหนึ่งค่ะ ใครจะมองภาพออกไหมคะ อาจมองภาพเจ็ดกลุ่มของห้าค่ะ เป็นห้ากลุ่มของห้ากับสองกลุ่มของห้าค่ะ ซึ่งเราจะได้ว่าเจ็ดคูณห้าคิดจากห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้ารวมกับสองคูณห้าเท่ากับสิบ นั่นก็คือเจ็ดคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าบวกสิบ ดังนั้นเจ็ดคูณห้าจึงเท่ากับสามสิบห้าค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าออมสินมีข้าวแต่นเจ็ดจาน จานละหนึ่งชิ้น ออมสินจะมีข้าวแต่นทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ เจ็ดชิ้นค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอย่างไรนะคะ เจ็ดคูณหนึ่งเท่ากับเจ็ดค่ะ และถ้าออมสินมีข้าวแต่นเจ็ดจาน จานละสองชิ้นล่ะคะ ออมสินมีข้าวแต่นทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เก่งมากค่ะ สิบสี่ชิ้นค่ะ หาคำตอบได้อย่างไรคะ มีข้าวแต่นเจ็ดจาน จานละสองชิ้น หรือเจ็ดกลุ่มของสอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าเจ็ดคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งหาคำตอบโดยเจ็ดคูณสองเท่ากับสองบวกกันเจ็ดจำนวนเท่ากับสิบสี่ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การคูณที่เขียนได้จึงคือเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดออมสินมีข้าวแต่นเจ็ดจาน จานละสามชิ้นล่ะคะ ออมสินมีข้าวแต่นทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เก่งมากเลยค่ะ จากสถานการณ์นี้นะคะ มีข้าวแต่นเจ็ดจาน จานละสามชิ้น ก็จะมีข้าวแต่นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า เจ็ดคูณสาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วถ้ามีข้าวแต่นเจ็ดจาน จานละสี่ชิ้น ออมสินมีข้าวแต่นทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอย่างไรคะ มีข้าวแต่นเจ็ดจาน จานละสี่ชิ้น มีข้าวแต่นทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า เจ็ดคูณสี่ เท่ากับ ยี่สิบแปด ค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ การจัดสิ่งต่างๆเป็นเจ็ดกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน เป็นการนำเจ็ดไปคูณกับจำนวนของสิ่งต่างๆ อาจเขียนได้เป็น เจ็ดคูณหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด เจ็ดคูณสอง เท่ากับ สิบสี่ เจ็ดคูณสาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่ เท่ากับ ยี่สิบแปด และ เจ็ดคูณห้า เท่ากับ สามสิบห้า ซึ่งเราเรียกว่าสูตรคูณแม่เจ็ดค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสูตรคูณแม่เจ็ดผลคูณเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะนักเรียน เจ็ด ค่ะ ดังนั้น เจ็ดคูณหก จะเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบสอง ค่ะ นอกจากวิธีคิด เจ็ด กลุ่มของ หก เท่ากับ หก บวกกัน เจ็ด จำนวนแล้ว คราวนี้นักเรียนลองมามองเป็นแถวบ้างสิคะ เจ็ดคูณหก เท่ากับเท่าไหร่คะ ความหมายก็คือ เจ็ด แถว แถวละ หก หรือนำ หก บวกกัน เจ็ด จำนวน ดังนั้น เจ็ดคูณหก จึงเท่ากับ สี่สิบสอง ค่ะ แล้วเรามีวิธีอื่นในการหาคำตอบอีกไหมคะ เราอาจจะคิดเป็น ห้า แถว แถวละ หก กับ สอง แถว แถวละ หก จะเห็นว่า เจ็ดคูณหก คิดจาก ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ รวมกับ สองคูณหก เท่ากับ สิบสอง นั่นก็คือ เจ็ดคูณหก เท่ากับ สามสิบ บวก สิบสอง ดังนั้น เจ็ดคูณหก เท่ากับ สี่สิบสอง ค่ะ จากตอนต้นเราหาผลคูณของ เจ็ดคูณห้า เท่ากับ สามสิบห้า กับตอนนี้ เจ็ดคูณหก เท่ากับ สี่สิบสอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการหาผลคูณของ เจ็ด กับจำนวนหนึ่งหลักใดๆ อาจคิดจากผลคูณของ ห้า กับจำนวนหนึ่งหลักนั้น รวมกับผลคูณของ สอง กับจำนวนหนึ่งหลักนั้น ลองหาผลคูณกันดูค่ะ เจ็ดคูณเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ เอาละค่ะ มาดูคำตอบพร้อมกันค่ะ เจ็ด แถว แถวละ เจ็ด เป็น ห้า แถว แถวละ เจ็ด กับ สอง แถว แถวละ เจ็ด จะเห็นว่า เจ็ดคูณเจ็ด คิดจาก ห้าคูณเจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า รวมกับ สองคูณเจ็ด เท่ากับ สิบสี่ นั่นก็คือ เจ็ดคูณเจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า บวก สิบสี่ ดังนั้น เจ็ดคูณเจ็ด จึงเท่ากับ สี่สิบเก้า ค่ะ เอ๊ะ แล้ว เจ็ดคูณแปด จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ เจ็ดคูณแปด เท่ากับ ห้าสิบหก ค่ะ และ เจ็ดคูณเก้า ก็เท่ากับ หกสิบสาม ค่ะ และนี่ก็คือสูตรคูณแม่ เจ็ด ค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับสูตรคูณแม่ หก และแม่ เจ็ด แล้วค่ะ คราวนี้ค่ะเราจะมาเล่นเกมคณิตคิดไวกันค่ะ โดยครูจะขึ้นโจทย์การคูณมานะคะ เราให้นักเรียนเขียนคำตอบภายในเวลา สิบ วินาทีค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ หกคูณสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ หมดเวลาค่ะ เฉลยค่ะ หกคูณสาม เท่ากับ สิบแปด นักเรียนหาคำตอบได้อย่างไรคะ บางคน อาจจะจำวิธีได้ใช่ไหมคะว่า จำนวนสองจำนวนที่คูณกันเมื่อสลับที่ผลคูณยังคงเท่าเดิม ดังนั้นเราอาจจะหาผลคูณจาก สามคูณหก เท่ากับ สิบแปด เก่งมากค่ะ ไปที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ เจ็ดคูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ หมดเวลาค่ะ เฉลยค่ะ เจ็ดคูณสี่ เท่ากับ ยี่สิบแปด ค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ไปที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ แปดคูณหก เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดคูณหก เท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายคือ เก้าคูณเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ เก้าคูณเจ็ด เท่ากับ หกสิบสาม ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนวันนี้สนุกกันไหมคะ ครูก็หวังว่านอกจากนักเรียนจะสนุกกันแล้ว นักเรียนก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาผลคูณโดย หก คูณกับจำนวนหนึ่งหลัก ก็จะหาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่ หก ซึ่งผลคูณจะเพิ่มขึ้นทีละ หก เจ็ด คูณกับจำนวนหนึ่งหลัก นักเรียนก็จะหาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่ เจ็ด ซึ่งผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ เจ็ด จบบทเรียนวันนี้แล้ว อย่าลืมไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ